Hi all the students. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะในคลิปวิดีโอที่ 2 นะคะ Are you ready to learn on the next page? นักเรียนพร้อมที่จะเรียนในหน้าถัดไปหรือยังคะสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูจะสอนนักเรียนในเล่มสีขาวนะคะ เล่มแบบฝึกหัดนะคะ ก็คือ workbook นั่นเองนะคะ เราจะเริ่มเรียนกันที่หน้า 2 นะคะ นักเรียนจะสามารถเห็นหมายเลขได้ที่ด้านล่างซ้ายมือนะคะ นักเรียนเปิดมาที่หน้า 2 นะคะ Please open your book page 2. Look at to page 2 นะคะ นักเรียนจะเห็นหน้า 2 ว่ามันจะมีทั้งหมด 2 part นะคะ มี part 1 กับ part 2 นะคะ ให้ดูกันทีละ part นะคะ ในส่วนของ part 1 เขาบอกว่าอะไรคะ เขาบอกว่า look and write. Look ก็คือดูนะคะ write ก็คือเขียนให้นักเรียนดูรูปภาพ แล้วก็เขียนคำให้ถูกต้องนะคะ โดยที่ในแต่ละภาพเนี่ยมีทั้งหมด 6 ภาพนะคะ นักเรียนสังเกตในวงกลมสีขาวนะคะว่าคำมันจะ jumble กันอยู่นะคะ ก็คือคำมันกระโดดไปกระโดดมานะคะ มันสลับกันนะคะ ให้เราเอามาเขียนใหม่ เรียงคำใหม่ให้เป็นคำใหม่ที่ถูกต้องนะคะ โดยคุณครูก็ไม่ใจร้ายนะ คุณครูก็มีตัวอย่างนะคะ มีตัวอย่างพร้อมคำตอบสำหรับข้อ 1 นะคะ ให้นักเรียนได้เรียนรู้กันว่ามีวิธีการทำอย่างไร อย่างเช่น ข้อที่ 1 เป็นภาพลูกบอล คำในวงกลมสีขาวนะคะ มันมี B L L A มันสลับกันอยู่ เราก็จะมาเรียงเป็นคำใหม่เป็น ball B A L L ball ที่แปลว่าลูกบอลนะคะอ่ะสำหรับในส่วนของ part 2 ในส่วนของ part 2 นะคะ part 2 เนี่ย นักเรียนสังเกตเห็นจะเป็นรูปหูฟังใช่ไหมคะ รูปหูฟังแสดงว่าเขาจะต้องให้เราฟังเสียงจากคุณครู หรือว่าฟังเสียงจาก audio นะคะ Listen and circle. Listen แปลว่าฟัง circle แปลว่าวงกลมใช่ไหมคะ แสดงว่าเราจะต้องฟังเสียงแล้วก็วงกลมทับลงไปในคำตอบที่ถูกต้อง เพียงหนึ่งข้อต่อหนึ่งวงกลมนะคะ ข้อไหนไม่ถูกนักเรียนไม่ต้องไปกากบาททับนะคะ ให้วงกลมเพียงหนึ่งวงกลมเท่านั้นต่อข้อที่ถูกต้องนะคะเดี๋ยวคุณครูก็จะมีตัวอย่างให้นักเรียนนะคะ อย่างเช่น ข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งก็คุณครูจะให้คำตอบว่า yellow square ก็คือสี่เหลี่ยมสีเหลือง เราก็วงกลมทับไปนะคะ โอเคอ่ะทีนี้นะคะ คุณครูจะเริ่มออกเสียงนะคะ แล้วให้นักเรียนวงกลมในแต่ละข้อมีทั้งหมด 4 ข้อนะ one two three four. Are you ready to listen and circle? นักเรียนพร้อมที่จะฟังหรือยังคะ Are you ready? Let's get start. Number one, yellow square, yellow square, yellow square.
Number 2, 15, 15, 15. Number 3, sunny, sunny, sunny. Number 4, touch your eyes, touch your eyes, touch your eyes. ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ 4 ข้อนี้นะคะ ฟังกันทันหรือเปล่า ถ้าฟังไม่ทันนะคะ นักเรียนก็ย้อนกลับไปฟังอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ ฝึกบ่อยๆค่ะ ฝึกฟังฝึกเขียนบ่อยๆนะคะ เมื่อเจอกันเปิดเทอมนะ เราจะได้เก่งๆนะคะ Alright, it's done for today. Thank you for watching. See you on next video. Goodbye.